อยู่ไหนวะ
แถวโคราชอะ
หน้ากู โดนหนึ่ง
โอเค
โอ้ ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง เปิดตัวกูเข้าชาตินะรอกำ ตอนไหนตอนไหนอยู่ไหน ปะโคอะไร
โค
ตาย อยู่ไรมากเก็บตัวหนึ่ง กูเข้ายุดเรือมาละ ตายหนึ่งตายหนึ่งชัดเจนมาละนั่นไงนี่ไงยิงโกงไกลละรอเลย
ผมเล่นไกลไม่ได้
ขยับมาขยับมา สายฟ้าอยู่ข้างหน้าละทางออกนี่ละ หน้าประตูนี่แหละ เจอละ ตายหนึ่ง
เพราะตัวนอกตัว
ตัวนอกหาประตูหาหาตัวบ่เจอ
ตัวนอกได้ไง
เนี่ยอยู่ตรงตีมากอะแถวแถวแถวโคเนี่ยบุ้งอยู่ตรงไหนเนี่ยบ้านกับโคเนี่ย
มาเล่นแถวนั้นอ่ะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วทีมทีมอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ตาย ระวังตั้งซ้ายนะอ้วหมุนก่อนดีกว่าปะเขาจะเป็นแซนด์วิชนะเขาโดนตั้งซ้ายตัวเนี่ย หมุนก่อนหมุนก่อนดิมบ่ไหวไหวเดี๋ยวเป็นแซนด์วิชหมุนออกมาก่อน
เจ็บ
หน้ากูตัวหนึ่ง
เจ็บหนึ่ง อุ้ย
วิ่งออกมาละ อยู่ตรงเนี้ย ทำไมกูไม่เห็นเลยวะ
เจ็บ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 
สวย
สวยขอบคุณครับ
เดี๋ยวกูขึ้นไปยิงเดี๋ยวกูอ้อมไปยิงโอ้กูอ้อมไปยิง
แลกกันวะ ตายก็เหมือนแลกกันอะ ตรงข้างอะรวมมันอะ สัตว์บ่ตายครับ
เนี่ย มีตัวหนึ่งมันพยายามจะอ้อมขวา ตายหนึ่งตายหนึ่งปล่อยตายหนึ่ง นี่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 หน้ากู ลูกสองว่ะ ดีนะกูถอยระยะห่างได้สัตว์ โดนหนึ่ง ตาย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 
มาว่ะ มาละ หนึ่งตัว
ตายหนึ่ง
ตาย
สวย โดนลงไปแล้วอ่ะ
หลายตีอันนี้
เออ อีนี่คนเดียวอีนั่นแสดงว่าอีตะลุมนั่นเป็นลูกซองกัน อย่างนี้ติ๊ก
เนี่ยเนี่ยยังอยู่บนหลังคาอยู่
เออใช่ใช่ใช่ แสดงว่าอีเสื้อขาวเป็นลูกซอง
ขึ้นมาละ
บดึงเลย
ขึ้นมาหน่อย
ตาย อยู่น้ำไปแล้วหนึ่งตัว ตายหนึ่ง
ตายในน้ำนะ
ตายในน้ำตัวหนึ่ง เจอละอยู่นี่ โอ้โหเย้ยอยู่ใกล้ๆเลยกูเอ้ย มีต้นไม้อีกเวน
ตรงไหน
ตายอีกหนึ่งเหลือตัวหนึ่งอยู่ฝั่งนี้
น้ำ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 
ตายปะ
ไม่โดน
ไม่ตายวิ่งไปนู่นละ
ขวา
หน้าพี่นะในบ้านในบ้าน
เหี้ยแทงไม่ตายได้ไงวะ
ยังกระถอยเลย แน่เนี่ยมันเห็น
มันรถไหลมามันรถไหลมารอเลยรอเลย มาแล้วหน้านี้ละหน้านี้ละ มาแล้วหน้านี้แล้ว ตายหนึ่งตายแน่แน่
พี่ ทางนอกก็มีคน โอ้ยเหี้ยตั้งหลังตีคุกนะดิ
ตายสอง
สวยพี่
ตรงไหนตรงไหน
หน้าน้องหน้าน้องหน้าน้อง
เราไปช่วยเราไปช่วย
มันหมุนมันหมุน
ไหนวะ
มากำมากำมากำ
เนี่ยหน้าน้องเลยเอ้ยเนี่ย
เจอละเจอละปีไปละปีไปช่วยปีไปช่วย
มันสาหัสปีมันสาหัสเร็วๆ
ตาย
ตาย
สวย
เหลือไอ้เหลือไอ้พอใจเหลือไอ้
ตายตาย
เหลือตัวเดียว
พอใจ
มันบอกได้เฝ้าตังบ้านมันก็
ดีมันกัน มันมีบ้านตัวหนึ่ง
เอาชิบหายแล้วกู
ผมชกปั๊มมา
เอาไอ้ตัวนี้ก่อนเอาไอ้ตัวนี้ก่อน หน้าปีหน้าปี โอ้โหเยี่ยมเลยแป้งยิงกระโดด โอ้โหไอ้สัตว์ ไอ้ลูกซอง
หนึ่งชุดที่ไม่โดน
มันโยกมันโยกไปหลังบ้านขาวครับหลังบ้านขาว
ไปไหนแล้ววะ
หลังบ้านดิหลังบ้านระวัง
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งไอ้ดิมโดนตรงไหน
หลังสะพานสะพานสะพาน รถไฟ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 
ลุยน้ำลุยน้ำ ลุยน้ำตัวหนึ่ง เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
นุกก่อนดิเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวลายกูมี ตายตายทำหนึ่งตายทำหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน
ขอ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 ปั๊มยาครับ
อ่าลูกสอง
พี่นุกใจเย็นเหรอน้องกำลังไป
มามาน้องมาน้องมา
ซ้ายขวานะเข้าซ้ายขวา
อุ้ยโอ้ยเฮ้ย
ปั้มปั้ม
มันชาติปีป่ะ
ถอยไหม
โอ้โหยิงบอตันไอ้สัส
โอ้ อยู่ในซบกูอยู่ในซบกู
โอเคโอเคโอเค
วิ่งขึ้นใหม่เนี่ยตีนึง